สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้ก็จะมาสอนมายากลอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมายากลกึ่งวิทยาศาสตร์นะครับเป็นมายากลทางด้านศิลปะ เขาเรียกว่ามายากลภาพลวงตานะครับ หนูๆเห็นไหมครับ กระดาษสีเหลืองกับสีแดงที่อยู่ในมืออาจารย์สมศักดิ์อยู่ขณะนี้ ถ้าหนูๆมาในงานวิทยาศาสตร์ก็จะสังเกตได้ว่าเขาก็จะเอาสีเหลือง กับสีแดงมาเจอกัน แล้วก็จะเอาสีเหลืองเอาสีแดงวางอยู่หน้าสีเหลืองเห็นไหมครับ พอสีแดงวางอยู่หน้าสีเหลืองนี่ แล้วเขาจะถามว่าหนูดูซิว่ากระดาษสีแดงกับสีเหลืองเนี่ย แผ่นไหนจะยาวกว่า หนูสังเกตว่าหนูจะเห็นมีความรู้สึกว่าสีแดงจะยาวกว่าสีเหลือง นะครับ แล้วเขาก็จะขยับจับมาใหม่เป๊บเปลี่ยนมุมใหม่ละ จะเอาสีเหลืองมาวางอยู่หน้าสีแดง หนูก็จะสังเกตว่าหนูก็จะเห็นสีเหลือง มีความยาวมากกว่าสีแดง แล้วเอาสีอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาไว้ข้างหน้า จะสังเกตว่ามันจะเกิดภาพลวงตาหลอกตาเรา แต่จริงๆแล้วสองแผ่นนี้มันจะยาวเท่ากัน ยาวเท่ากันขนาดเท่ากันเป๊ะ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เวลาเราเล่นกลเวที หรือกลแรงต่างมันก็จะยิ่งหลอกมากขึ้น แล้วทำแผ่นใหญ่ขึ้น ซึ่งมีขนาดเท่ากัน แล้วควรจะเป็นสีลักษณะตัดกันนะครับ ควรจะเป็นสีลักษณะตัดกันคือเหลืองแดง หรือขาวก็ดำไปเลย แล้วก็วาดรูปภาพ อันนี้เป็นกลที่หนูๆสามารถไปทำเล่นเองได้ นะครับ ออกมาสเต็ปก็คือเอาอันนี้มาแล้วถามผู้ชมว่า ระหว่างสีเหลืองกับสีแดงอันไหนยาวกว่ากัน ลองไปทำเล่นดูครับ จากอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรครับ ขอบคุณครับ